ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Slack Off Survivor นะครับ วันนี้ผมจะมาลงด่านไอ้ ยากนะครับผมว่าแนวทางการเล่นคือเล่นยังไง แต่ตานี้ผมไม่ได้แบกนะเพื่อนแบก ก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับ แต่ผมจะพากย์เสียงเอานะไอ้ที่ลงด่านยากเอา บ๊ายบายแล้วเจอกัน ตานี้ผมจะสุ่มเอานะ ผมเจอคนที่ผ่านด่านนรกมาแล้วด้วย ก่อนอื่นเลยนะผมนะจะหาตัวโจรก่อนของโจรมาเข้าดัน ไอ้ด่านนี้เนี่ยไอ้ดันของ dungeon ของด่านยากเนี่ยมันเคลียร์ง่ายนะครับ การที่เราเอา dungeon ลงใน การที่เราเอากองโจรลงใน dungeon เนี่ย ถือว่าเป็นที่ฟาร์มเงินได้ดีเลยนะสำหรับด่านยากอะ แล้วเราค่อยเคลียร์ตอนประมาณ1 นาทีสุดท้ายก็ได้เพราะ damage เราเยอะอยู่ละ นี่ในคลิปผมก็จะหาโจรก่อน แต่ต้นเกมผมหาโจรไม่เจอเลย แต่ระหว่างนี้ก็ผมก็กำลังหาตัว มาสร้างตู้ก่อน เพื่อที่ผมจะซูมหาฮีโร่ได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนคนนี้นี่โอ้โหแบกมากเลยแค่ใช้ตัวไม่กี่ตัวเอง damage 1,500,000คือแบกได้สบาย ตอนนี้ผมก็ได้กองโจรละ ผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ก่อนอื่นเลยผมจะเอาตัว damage มาก่อนมังกรมาช่วยเคลียร์ creep หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงขายตัวสีทองทิ้งคือ เป็นตัวที่ผมยังไม่ต้องการนะครับตัวที่ผมต้องการคือตัวนักเวทเป็นส่วนผสมของการสร้างแมวนะตัวสร้างแมว ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ลองผสมนี่ให้ตัวนักเวทมาแล้วตัวหนึ่ง ผมจะซูมไปเรื่อยๆนะ จริงๆตอนนี้ผมควรเล่นซับนะ เพราะว่าเพื่อน damage เยอะมาก แต่ ต้นเกมเราตัวมาเยอะแล้วไง แต่นี้ผมไปไม่สุดสักทางเลย
把你们都轰趴下！
ผมก็จะคอยเอาโจรเข้า dungeon ตลอดนะ ถ้าเรามีค้อนสัก2ดาวเนี่ย ผมว่าแบกสบายเลยนะ แต่ของผมแค่ดาวเดียวเอง เพิ่ม damage ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยผมเสียเวลากับสุ่มตัวมากเลย แมวตัวที่2กำลังจะมา
把你们都轰趴下！
ต้นเกมนี้ผมสบายแล้วนะ แต่เนี่ย ไอตัววัวนี่ผมไม่ขายนะ เพราะว่าเป็นจระเข้ ส่วนผสมของจระเข้ จระเข้ผมเวล12ไง damage จะเยอะหน่อย แต่เนี่ย ไอตัวเนี้ย จระเข้เนี่ย ตอนนี้ผมก็หา ตัวผีเสื้อ เก็บเหรียญไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ขนาดผมไม่อัพอัตราการอัญเชิญนะ หายากมาก
胖胖胖！
ผมสุ่มได้ตัวหน้ากากแดงผมว่ากะจะเอาตู้อีกหนึ่งตัวเนี่ย มันปั๊มเหรียญเราเรื่อยๆ
胖胖胖！
ผมก็จะคอยอัปเกรดของตัวเทพนิยายเรื่อยๆนะ ถ้าผมมีเหรียญพอ มันจะได้เพิ่ม damage เราได้เยอะขึ้น damage ตอนนี้ผมอยู่ที่180,000เอง น้อยอยู่นะ ถือว่าน้อยเลยแหละ แต่เนี่ย
演奏开始。
จะกลางเกมมา180,000อยู่ ผมมัวแต่สุ่มหาตัวก็เลย ช้าหน่อย ตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาตัวนักดาบนะ จะหาผสมเป็นจระเข้ เก็บเหรียญไม่อยู่เลยตาเนี่ย ปกติต้องประมาณ5กลางเก็บประมาณ10,000แล้วนะ เพราะว่าผมใช้กองโจร2กองในการลง dungeon ส่วนเพื่อนเรานี่ เป็นทั้ง damage เป็นทั้ง sup เล่นเองแบกเอง มูลผมมันแค่ไม่ช่วยจ่าย damage แค่นิดเดียวเอง ตอนนี้เนี่ยผมก็คอยสังเกต dungeon นะ ว่ามันใกล้หมดเวลาละ
喵呜下蛋。
ส่วนตัวละครหลักเราเนี่ย แล้วแต่บางคนจะลงหรือไม่ลงนะ กดลง แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยชอบลงนะ มันเปลืองพื้นที่ เพราะ dungeon ผมลงได้แค่5ตัว ส่วนในสนามผมมีแค่23ตัวเอง มันจำกัดนะครับ โอ้โหเหรียญผมแค่ 2,300 อยู่เลย ตอนนี้ผมจะหาสุ่มสีม่วงนะก็รวมเป็นสีทอง มันก็ตอนเวฟ50เนี่ยมันจะแจกฮีโร่สีทองมาให้เราตัวหนึ่งนะ ให้เราเลือก รอบนี้ผมได้เลือกเป็น นักเวทเอา จะได้ผสมเป็นแมว เสียดายมาก สนามมันเต็มก่อน อุตส่าห์หาตัวธนูได้ละ ผมเลยคิดได้ทีหลังก็เลยเอาตัวปืน เก็บลงดันเจียน สังเกตเพื่อนผม เพื่อนในเกม เคลียร์คลิปโคตรดีตัวนางฟ้า หลายคนอาจสงสัยทำไมผมถึงเล่นแมว ผมแค่อยากลอง damage เฉยๆนะครับ ว่าเลเวล6เนี่ยสามารถแบกได้ไหม จากที่ผมเล่นมาผมว่ายังแบกได้ไม่สุดนะ ผมควรจะเล่นในตัวที่เป็นเวล12ไปก่อน
释放真正的力量。
ตอนนี้ก็เว็บ60กว่าละ Damage เรายังอยู่แค่ไม่กี่แสน ยังไม่ถึงล้านเลย จริงๆผมไม่ควรสุ่มเป็นสีทองเลยนะ หาตัวสีทอง มันใช้เหรียญตั้ง2เหรียญ อัตราผมเพิ่มขึ้นมาแค่ 2.5 เอง เป็น 12.5 ผมว่าสุ่มยากเลยนะ นานๆทีจะสุ่มได้ดวงดีนะ เกมนี้ไม่ต้องเสี่ยงดวงเลย ผมเปลืองเพชรไป ผมเปลืองเหรียญไปประมาณ 10 กว่าเหรียญแล้วนะ เว็บ ใกล้หมดละ ผมยังสุ่มตัวอยู่เลย เพื่อนเราอยู่ที่ damage 1,500,000ก่อนนางฟ้า ก็ ชนะแบบงงๆ เพื่อนแบกมาทั้งเกม ถ้าผมเล่นซับนี้เพื่อนน่าจะสุดกว่านี้